หลังจากที่เลิกรากันไปไม่ได้คุยกันแล้ว เขาคนนั้นคิดถึงคุณบ้างไหม ให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค energy กัน หาก energy ตรงไปฟังกันต่อ หาก energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ ขอเช็ค energy หรือว่าอาจจะขึ้นเป็นบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันหน่อยนะคะ อือฮึ เป็นคนทางไกลค่ะ เป็นการพูดคุยกันในลักษณะที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนาะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ popular ค่ะ เป็น influ เป็นคนที่มีคนรู้จักมากหน้าหลายตา เป็นคนที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน เป็นนายแบบนางแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ในระยะเวลาที่คบกันน่ะ คุณดูแลเขาดีมาก หรือเขาอาจจะดูแลคุณดีมากๆ มันมีการให้แล้วก็การรับในความสัมพันธ์ที่มองว่าค่อนข้างที่จะ take care ดูแลกันดีเหมือนกันน่ะค่ะ แล้วขอดูต่อแล้วกันนะคะ แล้วเป็นยังไงอีก แล้วเป็นยังไงอีกคะ อือฮึ อืม Tower ขึ้นมา อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันกระทันหัน ปัจจุบันทันด่วน เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ๆคุณก็รับไม่ได้ อย่างเช่น เอ่อ อยู่ๆก็มี คนคนหนึ่งโผล่ออกมาแล้วก็มาบอกว่าเป็นแฟนเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน คือมันเป็นสถานการณ์ที่มันทำให้คุณตกใจมากๆ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ไม่ได้มีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เป็นสถานการณ์ อย่างเช่น อยู่ๆเขาต้องกลับประเทศกระทันหัน อยู่ๆเขาต้องไปทำงานกระทันหัน อยู่ๆมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบกระทันหันอะไรอย่างงี้ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกสับสน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ฮะ อะไรจริงเหรอ แล้ว แล้วยังไงต่อ คือมันทำให้คุณแบบ กลายเป็นไม่มั่นใจในตัวเขา ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะ มีช่วงระยะเวลาต่อมาอีก อย่างเช่น มีเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตกใจไปแล้ว แล้วคุณกับเขาก็ยังพยายามที่จะปรับ หรือว่าพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมา เป็นปกติหรือว่าเป็นเหมือนเดิม แต่สุดท้ายแล้วคุณไม่ได้ไว้ใจเขาเหมือนเดิม มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ เห็นเด่นชัดมากๆว่าคุณกับเขาในตอนนี้เป็นคนเก่ากันแน่ๆอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์กันอยู่นะคะ อืม แล้วในช่วงที่ไม่ได้คุยกันเลิกรากันไปเนี่ย เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ อือฮึ อ่าถามว่าคิดถึงไหมยังคงมีคิดถึงอยู่บ้างค่ะอืมยังคงมีคิดถึงอยู่บ้างเนาะแต่ว่าเขาเองก็ต้อง ก็ต้อง move on หมายถึงว่าก็ต้องพยายามทำให้ชีวิตของเขาเป็นปกติ ต้องทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ถามว่าคิดถึงไหมใช่ก็ยังคงคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ แล้วยังไงอีก อือฮึ อืม คนคนนี้นะคะ ยังมีการ เอ่อดูแชทดูข้อความดูรูปเก่าๆระหว่างเราเนาะแล้วก็มีความรู้สึก อยากกลับมาอยากขอโอกาส เป็นไปได้เหมือนกันว่า คนคนนี้เข้ามาส่องคุณบ่อยถ้าเอ่อไม่ได้มีการบล็อกกันไปในโซเชียลนะคะ มีการเข้ามาส่องคุณบ่อยอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้ แล้วหลังจากนี้อะเขาจะ take action อะไรไหม หลังจากนี้ ในเรื่องของการ take action ของเขา มองว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะ take action อย่างเต็มที่อย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะได้คุยกันไหมมีบ้างค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้คุยกันบ้าง แต่ว่า มันก็เป็นเพียงแค่การคุยกันเฉยๆ เขาเองยังมีความกลัว ยังมีความไม่มั่นใจ ซึ่งตัวคุณเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ energy พลังงานสลับกันได้เนาะ ก็ยังมีความไม่มั่นใจ มีความลังเล มีความกลัวในความสัมพันธ์ ยังมีความระแวงสงสัยอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง มีการแบบกลัวถูกหักหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะมีการได้กลับมาคุยกัน แต่ในเรื่องของการ take action มองว่ายังไม่ได้มีการที่จะเดินหน้าเข้ามาขอโอกาสหรือว่าเข้ามารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนี้